แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สิบสาม
ตรงกับบ้านเลขที่สามทับหนึ่ง
ขอบขอบพวกนี้จะ
อ๋อ
นะครับหนึ่งสามทับหนึ่ง
เป็นเหมือนกับเหมือนกับรูปพระสมเด็จหรืออะไรนั่นนี่นะ
อ๋อเหมือนพระสมเด็จเนาะ
อ่าใช่ไหมในส่วนของเก่า
ครับอื ม
ครับแล้วนับรอบเนาะนับรอบดู
เอานับรอบหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ตรงนี้ไม่นับเนาะตรงนี้เป็นเป็นสังกายเป็นยี่สิบห้า
นับสิเป็นยี่สิบห้า
ยี่ห้าลงตัวพอดีเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
อืมยี่สิบห้าข้างบนจะเป็นหนึ่งสาม
ยี่สิบห้า อ๋อยี่สิบห้ากับหนึ่งสาม
สิบห้าตรงกับ
อยู่อยู่หน้ารถตู้
ครับ ในถนน
อ๋อ
ในถนนทางทางดำ
ทะเบียนอะไร
ทะเบียนสองห้าเก้าหก
สองห้าเก้าหก
ก็สมพอเห็นแต่สองเนาะ
ครับ
อืม
ผมว่าสองห้าเลยเนาะ
โอ้สองห้าเลยเหรอ
ครับผมเห็นสองห้าชัดเลยนะ
สองห้า
อืม หรือเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าแต่ว่าใครเห็นเต่าหับเขาบอกคนนั้นแต่โชคดีนะ
ครับ
อายุพี่สมุทร
อายุพี่สมุทรอายุเท่าไหร่พี่
อายุ ห้าสิบพอดีครับ
ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบ
เฮ้ย
คือวิ่งตัดรถตู้พี่สมุทร
ครับ
เนี่ยเขามาเขามาอย่างนี้เลย
เข้ามายังไง
มาอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืด เลยครับผมเบรกอืดเลย
โอ้ยเด็กยักษ์เลย
เบรก
ครับก็ติดตามกันเยอะๆนะครับ ท่านจะมีโชคนะ ไอ้ส่วนพวกนี้ผมชี้ชัดไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าท่านดูผ่าน ดวงตาของท่านเองท่านอาจจะมีดวง นะครับในส่วนนี้ ก็เน้นย้ำไปอีกสักรอบหนึ่งนะครับ
เหมือนที่เสื้อหรือเปล่า
ในส่วนนี้
เห็นอะไรนะคะคุณ
นะครับ
ผมเห็น
แต่เสื้อเห็นสามสี่
ผมเห็นที่ ชัดๆมากเลยสามสี่
นะครับก็นิดหน่อยเนาะเดี๋ยว
เอียงเอียงด้านข้างเลยดิเอียงด้านข้างเลยดิ
ปึ๊บนะ
ให้ดูชัดๆอีกดี
อืม
เอาทั้งสี่ด้านเลยรอบเลย
เดี๋ยวเอาชัดๆเอาตรงนี้ก่อนแล้วให้คนผู้ชมทางบ้านเขาได้ดูกัน เนาะเราจะไม่บอกว่าเลขอะไร ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นได้ดูกันเอาแต่ว่า
ชัด
ประวัติชี้ตรงนี้มองเหมือนเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้
อ่าลองลอง
เพราะ
อ่าลอง
พิจารณาดู
ว่าเราจะทำมากจะเป็นการทรมานเนาะ
พิจารณากันเอาเอง
ก็นิดๆหน่อยๆพอได้โชคได้ลาภเนาะ
อืม
โชคได้ลาภโอเคโอเคฮะ
ครับอืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมองว่าเป็นการทรมานสัตว์อะไรเงี้ยเราไม่ใช่นะครับแล้วก็อันนี้ก็
ครับ ก็เอามาถ่ายให้ดูเผื่อคนจะได้เห็นลายเห็นเลข
อ่ะแบ่งปัน ครับ
จากกระดองเต่าฮะเต่าฮับ
ผมคนหนึ่งเกิดมากี่ปีแล้วก็เพิ่งแค่เจอแค่สองตัวเองครับ
เนี่ยอันนี้เห็นเป็นตัวที่สองตัวแรกไปเจออยู่ที่อบตอะไรนะ
ใช่ครับ
ตัวอย่าง
อบตยางเนาะ
ต่อยาง
อ่า
อันนั้นก็ได้โชคได้ลาภสามตัวตรงๆงวดงวดที่เราเจอแต่งวดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง
ไม่อ่า ครับ
ว่า
กระดองเขาจะเงามาก
จะให้โชคให้ลาภ
สวยสวย
ให้โชค
หรือเปล่า
สวยสวยกว่าตัวที่แล้วอีก
ให้ลาภไหนดูดูกระดองบ้าง
ลองเหลืองเลยนั่น
สวยสวยสวยกว่าสวยกว่าตัวนั้นอีกนะ
ไอ้ไหนไอ้ไหนหน้าตาเขาไอ้ไหน
นะ
ไอ้ไหนหน้าล่ะ
เนี่ยสวยมากเลยนะพี่นะแผ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนโอ้ถ้ามองเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย
สวย อื มสีเต่าทองเลยเต่าครับ
ในส่วนเนี้ย
อืม
จะสวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตรงกับบ้านเลขที่สามทับหนึ่ง
สิบสาม
ขอบขอบพวกนี้จะ
อ๋อ
นะครับหนึ่งสามทับหนึ่ง
เป็นเหมือนกับเหมือนกับรูปพระสมเด็จหรืออะไรนั่นนี่นะ
อ๋อเหมือนพระสมเด็จเนาะ
อ่าใช่ไหมในส่วนของเก่า
ครับอื ม
ครับแล้วนับรอบเนาะนับรอบดู
เอานับรอบหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ตรงนี้ไม่นับเนาะตรงนี้เป็นเป็นสังกัเป็นยี่สิบห้า
นับสิเป็นยี่สิบห้า
ยี่ห้าลงตัวพอดีเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
อืมยี่สิบห้าข้างบนจะเป็นหนึ่งสาม
ยี่สิบห้า อ๋อยี่สิบห้ากับหนึ่งสาม
ยี่สิบห้าตรงกับ ที่รถทะเบียนรถเราอีก
ตรงกับทะเบียนรถสองห้า
อ๋อ
สองห้า
อืม
เออ
โชคดีเนาะที่
อืม
โชคดีเนาะไม่เจอใช่
ไม่เหยียบเขาอืมดีดีมาก
อืมโชคดีไม่เหยียบเขา
อ่าอ่า
ทะเบียนรถสองห้าเก้าหก
ครับผม
อืม
ก็
พี่สมุทรเจออายุห้าสิบปี
นี่ฮะก็ในส่วนของนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆโอ้มีเลยสองตัวสามตัวเห็นชัดเดี๋ยวก็ติดตามกันแล้วกันครับส่วนนี้ก็ดูกันไปก่อน
อืม อืม ถ้าถ้าดูไปเรื่อยๆเลขจะครบร้อยตัว
ครับ
นะฮะตอนนี้ก็
ก็ถ้าเขามาอย่างนี้บางทีก็อาจจะ
เน้นเน้น
ลองลองจะก็มีจะลองดูหน่อยว่าจะมีคนมาดูให้ไหมว่าเข้ามาอะไรอะไรเงี้ยนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องหาคนมาทรง
ก็ตามต่อในส่วนนั้น
โอ้ต้องต้องให้ให้ให้หมอทำ
นะครับมีครับมีมีหมอธรรมหมอธรรมมีอยู่
ต้องหามาทำ
ครับก็เดี๋ยวหาวันดี
คือเต่าหับเนี่ยหาหมอทำมาขอเลขจากท่านเลย
ๆใช่ครับแล้วก็
พญาเต่า
ใช่ครับ
พญาเต่านะเต่าหับนี่
ครับครับแล้วก็ในส่วนนั้นถ้าเราอันนี้เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อถ้าได้เลิกได้วันดีบัญชัยมงคลเราก็จะทำต่อ
อืม
นะครับผมโอเค
วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีเนาะ
อ่าให้ดูกันไปก่อน
เออ
ในส่วนนี้
เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านชนะ
เนาะ
นะ
ครับ
ก็ได้รับตำแหน่งผู้ยงผู้ใหญ่ระหว่างผูกข้อต่อแขนเมื่อกี้เต่าเอาไว้ในรถอยู่ๆออกมาให้หมาเห่าเออแปลกมหัศจรรย์เหมือนกันนะนี่
นะครับอืมใช่ครับ
หรือเขาจะจะมาบอกอะไรเราสักอย่างหรือเปล่า
ครับผม
อืม
อืม
โอเคครับ
เต่านี่อยู่ในรถมาก่อน
ครับ
เต่าอยู่ในรถมาก่อน
นะ อ้าวผมนึกว่านี่เขาออกจากรถกลางไปหมาเห่าโอ้
อืม
กระมังเขาไว้ไหนเนาะ
อ๋อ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 ผมดีแล้วรู้แล้วล่ะทั้งนั้น
อันนี้ไม่ได้
โอ้ผมก็นึกว่ามันขึ้นมาที่ไปเจอมันมา
อืม
ที่
ดูเหมือน
สวยจริงๆอ่ะมัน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 
มัน เนี่ยมันทำไมมีสีฟ้าฟ้าตรงเนี้ย
ไม่เต่าบางตัวมันจะมีหัวออกตรงนี้มันจะมีหัวหัวตรงนี้
เหมือนมีสีฟ้าฟ้าตรงเนี้ยงงมากทำไมกระดองเขาติดสีฟ้าเงี้ย
อืม
แปลกไหมแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาด
ชัด ทำยังไงให้เขาโผล่หัวออกมาได้เนี่ย
เออมันเป็นนิสัยของเขานะถ้ากลัวอย่างเงี้ยนานครับเขาตกใจเพราะหมา
เหรอ อ๋
อืม
ก็ใน
อ
เต่ากับหมาไม่ค่อยถูกกัน
ได้ยินเสียงมามันจะ
ครับแต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเต่านี่น่าจะมาให้โชคอย่างต่อเนื่องนี่ก็บอกเลยเหมือนเหมือนสีทองนะมีทั้งบนและข้างล่าง
เข้า
อืม
อืม
ในส่วนตัวเลขนี่ก็ว่าตามกันไปแต่เรื่องโชคลาภวาสนาและว่า
ตรงแน่
ความเจริญรุ่งเรืองเนาะเขาอาจจะมาให้ดูแลหรือรักสมรักษาเพราะว่าถ้าปล่อยไปต้นนี้ค่อนข้างที่จะหายากมากนะครับเต่าพันธุ์นี้ ถ้ามีโอกาสก็จะเลี้ยงดูไว้นะครับแต่เรื่องโชคลาภนั้นพวกท่านก็ดูกันเอาเอง
อืม
สามสี่
ในส่วนตัวนี้เนาะ
ท่าน น่าจะมาให้โชคลาภเพราะว่ามาพร้อมกับตำแหน่ง
ตำแหน่งด้วย
ผู้ช่วย
ครับผม
เออ
ผู้ใหญ่บ้าน
ก็ก็ยินดีแล้วก็รับรับกันทั่วหน้าเนาะ
ครับ
ในส่วนตัวเลขพวกท่านก็ดูกันเอาเองนะครับติดตามกันเอาเองนะ
จ้า
ในส่วนนี้ก็มันๆครับโชคโชคดีว่าไงลูก
ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาชนะมาสี่สิบคะแนน
โอ้ย
ชนะมาสี่สิบคะแนน
เออแล้วเขา
ส
อืม
เขาเขาเขาได้คะแนนเต็มก็
าธุโอ
นะฮะสาธุสาธุนะ
หนึ่งร้อย สิบเจ็ดคะแนน
เป็นนิมิตหมาย
นี่ท่านจะทำอะไรครับท่านฉัตรจะทำอะไรครับ
อ๋อผมจะเอาไว้นี่นี่ครับเขากลัวเขากลัวเดี๋ยวไว้ข้างนอกมา
อ๋ออันนี้มี
ครับ
ทำขันห้าขันห้า
ก็
พันห้า
รับ รับขวัญเต่าเลยใช่ไหม
รับขวัญ
ครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดี
เมื่อกี้รับขวัญผู้ผู้ช่วย
ก็
อ่านี่รับขวัญเต่าเต่าหับ
ทีนี้เอามารับขวัญเต่าต่อ
ก็วันนี้ก็
น้ำเห็นไหมเขาอยู่ในน้ำ ใส่น้ำนิดเดียว
ผมเห็นในกระดองพี่อ่ะ
ไหนเห็นกระดอง
แถวเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวครับ
นี่นี่มองขอมองในกระดองพี่
อืม
นี่
เห็นเลขอะไร
เลื่อนไปนู่นหน่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนเลขสองเป็นแถวเลย
ไหนสองตรงไหนเป็นแถวชี้หน่อย
นี่ไหนแหละ
ท่านชี้ข้างล่างสิคนจะได้เห็นด้วย เอาก้านธูปมาชี้สิ
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่นี่แถวแถวเนี่ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
เลขอะไรนะ คุณเห็นสองเป็นแถวเลยเหรอ
ครับเป็นสองเป็นแถวเลย
สองเป็นแถวเลย
อืมสองอะไร
ไม่แน่ใจนะแต่เห็นเหมือนสองเป็นแถวเลย
อืม อืม
ใครเห็นตัวอะไรเนาะ ก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยแล้วกัน
อืม
มีมองผ่าน
หลายๆคนที่ไปดูคลิปที่ผม
อืม
วิเคราะห์เลขอาจารย์ตุ๊กอาจารย์ตุ๊กบอกว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่มีเด่นสอง
อื
นะแต่ทีนี้เต่าก็สองเต็มเลย
ม ครับเห็นเป็น
อืม
เลขสองเป็นแถวเลยเมื่อกี้มองไป
ใช่ไหมผมจำเลขอาจารย์ตุ๊กไม่ได้มีเด่นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ต้องไปดูในคลิปอาจารย์ตุ๊กนะ
ครับ ครับ
ผมก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง อืม
อืม
ตรงนี้เหมือนเลขอะไรมันนะดูหน่อยตรงนี้ เนี่ยถ้ามองดีๆมันมีเลขทั้งหมดนะฮะ ริ้วรอยของกระดองเต่านี่เห็นเป็นเลขสารพัดสารเพเนี่ย ส่องไปร้อยที่ก็เป็นร้อยที่นะเป็นร้อยเลขเหมือนกันนะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่บุญวาสนาของคนที่ดู
อืม เลขห้าชัดมาก
อืมนั่น ไหนตรงไหนอ๋อเลขห้าชัดมาก
เลขห้าชัด เลขห้าชัด
ครับ
เลขเหมือนกับหนึ่งเจ็ดห้าอะไรนะตรงนี้
อืม
ตรงนี้เป็นแถวแต่ตรงเนี้ยตัวเลขห้าใหญ่
ครับ เขาบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียตาดีถึงจะมองเห็นเลขเด็ด
อืม
ถ้าเกิดว่าวาสนาไม่มี มองเห็นเลขไปซื้อก็ไม่ถูก
ก็ไม่ถูก
คนมีวาสนาดีมองเห็นเลขสองตัวสามตัวไปซื้อก็ถูก
อืม
แข่งรถแข่งเรือมันแข่งกันได้เนาะแข่งโชคแข่งวาสนา
ครับ
มันแข่งกันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวมาลองดูอีกทีว่า
ครับ สามสี่
ความ ตัวเลขที่มากับเต่าเนี่ย ของพี่สมุทรเนี่ยทะเบียนรถพี่สมุทรอายุพี่สมุทร
อืม
จะออกไหม
นี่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 สามสี่ตัวเดียวกันกับเสื้อชัดชัย
สามสี่
นี่พี่ต้องมองผ่านกล้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
จี้หน่อยก็ได้
โอ้เออใช่สามสี่ชัดเนาะ
สามสี่เหมือนนี่กับชัดชัยเลย
โอ้อันนี้ไม่เถียงครับชัดเจนสามสี่
อืม อันนี้เหมือนเสื้อชัดชัยเลยื
อ ม
นะ
อือฮึ โอ้
ชัดเลย
เออใช่เลยนั่นแหละ
เนี่ยสามสี่มองแต่ไกลเนาะ
นะ อืม
ใช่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 
ชัดแจ๋วเลย
อ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูอีก
ตัวสีขาวๆนั่นน่ะนะ
น่ะสามสี่
ชี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืมท่านจะชี้บ่อยเดี๋ยวเลขอั้น
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
แจ้งเตือนด้วยนะ
นะครับทุกคลิปทุกตอน
อืม
นะครับ
งวดนี้ เต่าฮับ โผล่มาให้โชคครับ พูดมาชี้สิ
นี่นี่นี่แถวแถวเนี่ยแถวเนี่ยแถวเนี่ย
เลขอะไรนะ คุณเห็นสองเป็นแถวเลยเหรอ
ครับเป็นสองเป็นแถวเลย
สองเป็นแถวนะ
อืมสองอะไร
ไม่แน่ใจนะแต่เห็นเหมือนสองเป็นแถวเลย
อืม อืม
ใครเห็นตัวอะไรเนาะ ก็ลองคอมเมนต์ให้หน่อยละกัน
อืม
มีมองผ่าน
หลายๆคนที่ไปดูคลิปที่ผม
อืม
วิเคราะห์เลขอาจารย์ตุ๊กอาจารย์ตุ๊กบอกว่างวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่มีเด่นสอง นะแต่ทีนี้เต่าก็สองเต็มเลย
อืม ครับเห็นเป็น
อืม
เลขสองเป็นแถวเลยเมื่อกี้มองไป
ใช่ไหมผมจำเลขอาจารย์ตุ๊กไม่ได้มีเด่นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ต้องไปดูในคลิปอาจารย์ตุ๊กนะ
ครับ ครับ
ผมก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง อืม
อืม
ตรงนี้เหมือนเลขอะไรมันนะดูหน่อยตรงนี้ เนี่ยถ้ามองดีๆมันมีเลขทั้งหมดนะฮะ ริ้วรอยของกระดองเต่านี่เห็นเป็นเลขสารพัดสารเพนี่ ส่องไปร้อยที่ก็เป็นร้อยที่นะเป็นร้อยเลขเหมือนกัน
ก็
แต่เหมือนห้าเนาะ
ดูดูดูกันเอาเองนะดูกันเอาเอง
เหมือนเลขห้าเนาะ
อืม
ใช่ครับแต่ส่วนใต้ข้างล่างก็จะเป็น
อ
ครับ
ืม
เนาะ
เดี๋ยวเอานิ่งๆให้คนผู้ชมได้ชมเอาเอง
อันนี้ข้างๆเนาะ
มือนิ่งๆเลยครับ
อ๋อมือนิ่ง
บางทีเขาก็ตกใจนะเขาจะ
ท่านผู้ช่วย
ๆอืม
หมุนหมุนด้านข้างดูดิ
ตกใจอยู่นะ
เอาหมุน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 ดูนะ
ด้านข้างดูดิเอาด้านข้างดูดิ
นะครับ
ด้านข้างค่อยๆช้า
ไม่เอาตรงท้องมันอ่ะด้านข้างอ่ะ
อืม
ๆไหนตรงไหน
อ๋อตรงนี้
เออนั่นเอียงเออนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นี่เต่างับเลยนะนี่
เต่างับครับเต่า
โอ้นี่ก็เต่างับเป็นแบบนี้หายากนะนี่เต่างับ
ใช่ครับ
เต่างับหรือเต่าฮับ
โอ้โหโอ้ลองพลิกข้างนี้ดูสิท่าน
เต่างับ
เต่างับ
พลิกอย่างนี้
เออเออ
เออนี่โอ้โหนี่โอ้โหนี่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 
โอ้โหคืออะไรครับโอ้โห
คือเห็นดูครับเหมือนเห็นเหมือนผมครับเห็นไหม
ไม่ต้องตกใจเด้อท่านพญาเต่า
ผมอะไรห้า
ห้า สอง
ห้าสอง
ใช่ไหมครับ
อืมแล้วคนทางบ้านเห็นเป็นเลขอะไรบอกกันด้วยนะคอมเมนต์มาด้วย
เห็นเห็นไปเลย
อืม
แค่เห็นเต่างับก็โชคดีแล้ว
เป็นโชคลาภวาสนาที่ดีมากนะครับแต่ผมจะดูแลท่านต่อไป
โชคลาภวาสนา
เนาะถ้ามีโอกาสก็คิดว่าถ้าท่านนี้ผมก็จะเอาไปปล่อย
อืม
อืม
แต่ในช่วงนี้ผมก็อาจจะดูแลไว้ก่อนอาจจะเป็นอะไรที่เดินมาเนาะมันเป็นอะไรที่แบบ
อืมบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับบ้านเลขที่นี้
บ้านเลขที่สามทับหนึ่งนะครับ
สามทับหนึ่ง
สามทับหนึ่ง
หมู่แปดครับ
อืม สามทับหนึ่งหมู่แปด
ครับผม
อืม
อืมแม่เก๋เจ้าของบ้านอายุเท่าไหร่นี่
นะครับนะ โอ้คุณแม่เก๋นี่หลายๆคนยังติดตามคุณแม่อยู่เด้อแต่
อืม
เออ
เป็นความโชคดีอันนั้นในส่วนของคุณแม่เก๋ท่านผู้ชมก็ไปติดตามคุณแม่เก๋แล้วกัน
ครับ
เพราะคุณแม่เก๋กำลังทำพิธุงพิธีเนาะ
อืม
อืม
ทำขันคงขันกลวยเพื่อจะขอโชคลาภวาสนาสิ่งดีๆให้เข้านำพาเข้ามาในในบ้าน
อืม
เนาะกับแล้วก็ฝากทุกผู้ทุกคน ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะในเรื่องโชคลาภวาสนาในตัวนี้กะ โอ้เนาะโอ้ยบ่มีหยังสิเว้าดอกครับขอบคุณหลายๆเนาะเดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวให้เพิ่นสิลงน้ำลงไงไปก่อน
สองสองศูนย์
เนาะ
สองศูนย์
ก็เดี๋ยวเอาลองท่านผู้ชมดูกันเอาเองเด้อ
สองศูนย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อใหม่เมื่อกี้
ผมจะเอาวางไว้ก่อนเนาะ
เหมือนเห็นเลขห้าด้วย
เออเดี๋ยวผมจะวางไว้ก่อนเด้อยังไงก็
เต่าหับเนี่ย
อ่า
ตอนตอนที่ทำคลิปตอนนู้นน่ะเขาบอกว่ามีคนขอซื้อแบบเป็นแสนเลยนะ
ครับ
อืม
จริงอ่ะ
ครับผมแต่
เออ
เขาซื้อไปเป็นแสน
ในส่วนนี้เราจะดูแลแล้วเราเก็บเก็บอนุรักษ์ไว้ดีกว่า
เพราะมันหายาก
อืมแต่เต่ากับหมานี่ของของคู่กัด
เพราะว่า ครับ
ออก
กันเลยเนี่ย
อย่าดื้อลูกอย่าดื้อ
ออกออก ออกอย่าดื้อ
เพราะว่าเพราะว่าในส่วนนี้ก็
เออกำลัง กำลังผูกข้อรับขวัญ
ถ้าท่านให้มาแล้วอาจจะให้ดูแลสักพักเพื่อแข็งแรงหรือเป็นอะไรก็จะเก็บรักษาไว้
อืม อืม
แต่ถ้าทางนู่นจะเอาไปอนุรักษ์หรือว่าสานต่อเพื่อจะเก็บรักษาพันธุ์เขาไว้ก็ยินดีนะครับยินดีเพื่อจะไปมอบให้
อืมอืม เขาเรียกเต่าหับเนาะ
อนุรักษ์ ใช่ครับ
โอ้หายากนะเต่าหับนี่
ในส่วนนี้ครับก็จะเป็นเพราะว่า
เห็นสองศูนย์อยู่คนเดียวนี่
ตอนนี้ก็ เลี้ยงปู
โอ้ สองศูนย์ตรงไหนชี้หน่อยท่าน
เลี้ยงปลา อะไรแล้วก็มีบ่อเรียบร้อยนะพี่นะ
เออผมผมเห็นเหมือนสองแต่
อืมฮึ
ในส่วนนี้ผมก็มีมีบ่อมีอะไร
แรกนั่นแหละ
สองแปดสองศูนย์
รองรับ
อืม
สองแปดสองศูนย์
ในส่วนของตัวเต่าอยู่แล้วนะครับนะในส่วนนี้ นะครับผม ติดตามกันดูแล้วกันนะครับว่า
เดี๋ยวเอาไป
ก็แล้วแต่โชควาสนาของ
ครับผมแต่ก็
เอาไปให้แม่เก๋เขา
คนเห็น
เนาะ
ขอให้
อ่ะ
เดี๋ยว
อืม
โอ
แม่เก๋เขาจะอันนี้เนาะแม่เก๋เขาจะดู
้
อืม
อืมเออไปดูไปดู
เอาตาม
ดูอ่ะ
มาแรง
อืม
โอ้โอ้ไม่ไม่เอาอย่าถ่ายชั้นของ
เอาจุดตุ้ย
<laughs>
ชัดดีๆ
อืม
เอาทั้งสี่ด้านในรอบเลย
เดี๋ยวเอาชัดๆเอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวให้คนผู้ชมทางบ้านเขาได้ดูกัน
อืม
เนาะเราจะไม่บอกว่าเลขอะไร
อืม
ให้คุณผู้ชมทางบ้านได้เห็นได้ดูกันเอาแต่ว่า
เออใช่ชัดจริง
ประวัติชี้ตรงนี้มองเหมือนเป็นเลขอะไรก็ไม่รู้
อ่าลองลองพิจารณา
เพราะว่า
นะลอง
กันเอาเอง
เราจะทำมากจะเป็นการทรมานเนาะ
พิจารณากันเอง อืม
ก็นิดๆหน่อยๆพอได้โชคได้ลาภเนาะ
ๆพอได้โชคได้ลาภ
ครับ
ครับ
โอเคโอเค
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมองว่าเป็นการทรมานสัตว์อะไรเงี้ยเราไม่ใช่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็
ก็เอามาถ่ายให้ดูเผื่อคนจะได้เห็นลายเห็นเลข
อ่ะแบ่งปัน ครับ
จากกระดองเต่าฮะเต่าฮับ
ผมคนหนึ่งก็เกิดมากี่ปีแล้วก็เพิ่งแค่เจอแค่สองตัวเองครับ
เนี่ยอันนี้เห็นเป็นตัวที่สองตัวแรกไปเจออยู่ที่อบตอะไรนะ
ใช่ครับ
อบตยางเนาะอัน
ต่อยาง
อ่า
นั้นก็ได้โชคได้ลาภสามตัวตรงๆงวดงวดที่เราเจอ
อ่า ครับนี่ก็เป็น
แต่งวดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่า
กระดองเขาจะเงา
จะให้โชคให้ลาภ
สวย
ให้โชค
พวกเรา
สวยสวยสวยกว่าตัวที่แล้วอีก
ให้ลาภไหนดูดูกระดองบ้าง
รองเหลืองในนั้นน่ะ
สวยสวยสวยกว่าสวยกว่าตัวนั้นอีกนะ
ไอ้ไหนไอ้ไหนหน้าตาเขาไอ้ไหน ไอ้ไหนหน้าล่ะ
สวยมากเลยนะพี่เนาะท่านเนี่ยจะเป็นเหมือนโอ้ถ้ามองนะเนี่ยสวยมากเลยนะครับเนี่ย
สวย อื มสีเต่าทองเลยเต่าหับ
ในส่วนเนี้ย
อืมอืม
จะสวยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตรงกับบ้านเลขที่สามทับหนึ่ง
สิบสาม
ขอบขอบพวกนี้จะ
อ๋อ
นะครับหนึ่งสามทับหนึ่ง
เป็นเหมือนกับเหมือนกับรูปพระสมเด็จหรืออะไรนั่นนี่นะ
อ๋อเหมือนพระสมเด็จเนาะ
อ่าใช่ไหม
ครับ
ในส่วนของเต่า
นะเห็นไหม
อืม
ครับแล้วนับรอบเนาะนับรอบดู
เอานับรอบหน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ ตรงนี้ไม่นับเนาะตรงนี้เป็นเป็นสัญญาเป็นยี่สิบ
นับสิเป็นยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
ห้า
ยี่ห้าลงตัวพอดีเลย
ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า
อืมยี่สิบห้าข้างบนจะเป็นหนึ่งสาม
ยี่สิบห้า อ๋อยี่สิบห้ากับหนึ่งสาม
ยี่สิบห้าตรงกับ ที่รถทะเบียนรถเราอีก
ตรงกับทะเบียนรถสองห้า
ยี่สิบห้าสองห้าเออ
โชคดีเนาะ
อืม
โชคดีเนาะมิแต่ใช่
ที่ไม่เหยียบเขาอืมดีมาก
อืมโชคดีไม่เหยียบเขา
อืม
ทะเบียนรถสองห้าเก้าหก
ครับผม
อืม
ก็
พี่สมุทรเจออายุห้าสิบปี
นี่ฮะก็ในส่วนของนี้ก็ถือว่าโชคดีมากๆโอ้มีเลยสองตัวสามตัวเห็นชัดเดี๋ยวก็ติดตามกันแล้วกันครับส่วนนี้ก็ดูกันไปก่อน
อืม อืม ถ้าถ้าดูไปเรื่อยๆเลขจะครบร้อยตัว
ครับ
นะตอนนี้ก็
ก็ถ้าเขามาอย่างนี้บางทีก็อาจจะ
เน้นเน้น
ลองลองจะก็มีจะลองดูหน่อยว่าจะมีคนมาดูให้ไหมว่าเขามาอะไรอะไรไง
อ๋อเดี๋ยวต้องหาคนมา
อืมอืม
ก็ตามต่อในส่วนนั้น
ทรง โอ้ต้องต้องให้ให้ให้หมอทำ
นะครับมีครับมีมีหมอธรรมหมอธรรมมีอยู่
ต้องหามาทำ
ครับก็เดี๋ยวหาวันดี
คือเต่าหับนี่หาหมอทำมาขอเลขจากท่านเลย
ๆใช่ครับ
อืม
พญาเต่า
แล้วก็ ใช่ครับ
พญาเต่านะเต่าหับนี่
ครับครับแล้วก็ในส่วนนั้นถ้าเราอันนี้เราก็เดี๋ยวค่อยว่ากันต่อถ้าได้เลิกได้วันดีบัญชัยมงคลเราก็จะทำต่อ
อืม อืม
อืม
นะครับผมโอเค
อืม
วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีเนาะครับ
อ่าให้ดูกันไปก่อน
เออ
ในส่วนนี้
เลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านชนะ
เนาะ
นะ
ครับ
ก็ได้รับตำแหน่งผู้ยงผู้ใหญ่ระหว่างผูกข้อต่อแขนเมื่อกี้ เต่าเอาไว้ในรถอยู่ๆออกมาให้หมาเห่าเออแปลกมหัศจรรย์เหมือนกันนะนี่หรือเขาจะจะมาบอกอะไรเราสักอย่างหรือเปล่า
อืม ใช่ครับ ครับผม
อืม
โอเคครับ
เต่า หนึ่งเจ็ดห้าเลย ตรงนี้เป็นแถวแต่ตรงเนี้ยตัวเลขห้าเลย
ครับ เขาบอกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียตาดีถึงจะมองเห็นเลขเด็ด
อืม
ถ้าเกิดว่าวาสนาไม่มี มองเห็นเลขไปซื้อก็ไม่ถูก
ก็ไม่ถูก
คนมีวาสนาดีมองเห็นเลขสองตัวสามตัวไปซื้อก็ถูก
อืม
แข่งรถแข่งเรือมันแข่งกันได้เนาะแข่งโชคแข่งวาสนา
ครับ
มันแข่งกันไม่ได้จริงๆ
ครับ
เดี๋ยวมาลองดูอีกทีว่า
สามสี่
ความ ตัวเลขที่มากับเต่าเนี่ย ของพี่สมุทรเนี่ยทะเบียนรถพี่สมุทรอายุพี่สมุทร
อืม
จะออกไหม
นี่นี่นี่สามสี่ตัวเดียวกันกับเสื้อชัดชัย
สามสี่
นี่พี่ต้องมองผ่านกล้อง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน
ที่หน่อยก็ได้
โอ้เออใช่สามสี่ชัดเนาะ
ครับ สามสี่เหมือนนี่กับชัดชัยเลย
โอ้อันนี้ไม่เถียงครับชัดเจนสามสี่
อันนี้ อันนี้เหมือนเสื้อชัดชัยเลย
อืม
นะ
อือฮึ
เออใช่เลยนั่นแหละ
ชัดเจน
เนี่ยสามสี่มองแต่ไกลเนาะ
นะครับ อืม
ใช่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 
ชัดแจ๋วเลย
เดี๋ยวชี้ให้ดู
ตัวสีขาวๆนั่นน่ะนะ
น่ะสามสี่
ชี้ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อืมท่านจะชี้บ่อยเดี๋ยวเลขอั้น
อ๋อครับผมครับผมครับผม
ครับผม
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง
กด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย
แจ้งเตือนด้วยนะฮะ
นะครับทุกคลิปทุกตอน
อืม
นะครับ
งวดนี้ เต่าฮับ โผล่มาให้โชคครับ อยู่หน้ารถตู้
ครับ ในถนนในถนนทางทางดำ
อ๋อ ทะเบียนสองห้าเก้าหก
สองห้าเก้าหก
ก็สมพอเห็นแต่สองเนาะ
ครับ ผมว่าสองห้าเลยนะ
โอ้สองห้าเลยเหรอ
ครับผมเห็นสองห้าชัดเลยนะ
สองห้า
หรือเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าแต่ว่าใครเห็นเต่าหับเขาบอกคนนั้นจะโชคดีนะ
ครับ ครับ
อายุพี่สมุทรอายุเท่าไหร่พี่
อายุ ห้าสิบพอดีครับ
ห้าสิบ
ครับ
ห้าสิบ
เฮ้ย มาถ่ายให้ ตอนนี้พี่สมุทรอายุเท่าไหร่นะ
<laughs> ห้าสิบครับ
ห้าสิบ โอ้เลขเลขเลขตรงกับบัญชานะบัญชาให้เลข
กัญชา
ห้าสิบนะฮะ
ห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์เออห้าศูนย์
ห้าศูนย์
อืม
ครับ
หรือจะเลข
ห้าศูนย์
เป็นเลขพี่สมุทรก็เป็นไปได้
ครับ
ห้าศูนย์
ครับห้าศูนย์ครับ
เขาบอกว่าคนเจอเต่าขอให้ซื้ออายุเลขคนที่เจอ
โอ
อ่
เหมือน
้
า
เราเจอเนาะ
ครับ
เหมือนผมเจอเต่า
อืม
อายุผมสี่สิบหกงวดที่แล้วออก
สี่หกหก
หก
หกสี่
สี่หกสี่
สี่อืม
เต็มเต็มงวดนี้พี่สมุทรเจอเต่าพี่สมุทรอายุห้าสิบ
อืม ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ศูนย์ห้า
ครับห้าศูนย์
อาจจะศูนย์ห้าก็ได้
อ๋อ
อาจจะศูนย์ห้ามันจะกลับกันเนาะ
อาจจะศูนย์ห้าก็ได้
อ่าก็
อ่าเพราะว่า
อ่า
เออ
อายุผมสี่สิบหก
อืม
อายุสี่สิบหกมันออกกลับ
มันออกกลับ
เป็นหกสี่
อ่า
อืม
อ๋อแต่งวดนี้นี่พี่สมุทรห้าศูนย์
ห้าศูนย์ครับ
ห้าสิบปี
ครับ
เอาละครับห้าศูนย์ศูนย์ห้า
บ้าน บ้านเลข
ห้าศูนย์
มีลุ้น
ที่
ศูนย์ห้าครับบ้านเลขที่
บ้านเลขที่พี่สมุทร
เจ็ด เจ็ดเก้าแปดทับยี่สิบ
เจ็ดเก้าแปด
ทับยี่สิบ
อ๋อเจ็ดเก้าแปดทับยี่สิบสองศูนย์อีก
สองศูนย์อีกครับโอ้คือมาแต่ศูนย์ไหนเนาะเลข
โอ้ มา
ไม่
นี้เนี่ย
แต่ศูนย์แต่งวดนี่
สองศูนย์เมื่อกี้เราก็เห็นที่เต่าใช่ไหม
ครับ
อืม
เมื่อกี้ศูนย์ก็เห็นที่เต่า
สองศูนย์น่ะ
สองศูนย์เห็น
เออ
เออ
เห็น
ใช่
นั่นแหละ
เห็นสองศูนย์
สองศูนย์ก็เห็น
แล้ว แล้วห้าก็เห็นนะใช่สองห้า
สองห้า
ครับ
ก็เห็น
สองห้าและแปดก็เห็น
อืม
แต่น่าสนใจตรงอายุนี่แหละห้าสิบ
สองแปด อ่าห้าสิบ
ห้าสิบ
ตรงกับบัญชาพูดเมื่อวานเลยพูดแต่ห้าศูนย์ห้าศูนย์อยู่นั่นแหละ
ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับ
อ่า
ฟันธง
บัญชา
ฟันธงมีลุ้น
<laughs> มีลุ้นนะครับ
เอาเลข
ต้องเอาไปพิจารณาลองฝันฝันกันดูนะครับ
อ่า เอามาวางไว้ข้างบนครับผม
อ่า
ลอง